สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ Google Calendar นะคะ โดยการสร้างปฏิทินนะคะ อย่างแรกเลยเราต้องเข้า Gmail ก่อน พอเรามาหน้านี้ เรากดคำว่าเอ้ยเรากดจุดตรงนี้นะคะ และเลือกปฏิทิน เราต้องรอก่อนนะคะ มันกำลังโหลดหลังจากนั้นพอเรามาหน้านี้นะคะ เราสามารถปรับตรงนี้ได้ ว่าเราจะเลือกเป็นวันสัปดาห์เดือนหรือปีนะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็นเดือน หลังจากนั้นให้เรากดสร้าง และเพิ่มชื่อเรื่องที่เราจะประชุมกันนะคะ จากนั้นเราเลือกวันที่เราจะไป เราจะไปเดือนหน้า วันที่ วันที่หนึ่งนะคะ วันอังคาร เราเลือกตลอดวัน เราจะไปถึงวันที่ เราจะไปอาทิตย์หนึ่งนะคะ เราจะกลับวันที่แปด จากนั้นให้เราเพิ่ม เพิ่มแท็กคนที่เราจะร่วมประชุมด้วยนะคะ
อืม
มันไม่แก้นะ ขอแก้แป๊บนึงนะคะ จากนั้นให้เราเพิ่ม เพิ่มการประชุมทางวิดีโอนะคะ เพื่อที่เราจะได้คุยกันได้ จากนั้นให้เพิ่มสถานที่ นี้ ด้านนี้ตรงเพิ่มคำอธิบายนะคะ เราก็สามารถเพิ่มได้ว่าเราจะนัดกันที่ไหน เจอกันกี่โมง แล้วเราจะไปยังไงนะคะ แล้วเราก็สามารถเพิ่มแนบไฟล์ได้อีก หลังจากนั้นให้เรากดบันทึก แล้วกดส่งนะคะ ก็จะขึ้นมา นี่นะคะ เราจะไปกันวันที่ วันที่หนึ่งนะคะ เดือนกันยาจนถึงวันที่แปดเดือนกันยานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ